อันนี้
ตัวนี้
ไอว่า
ขายดีเสมอต้นและเสมอปลาย
อ่าใช่ เนาะเขาพูดกันเยอะแล้วนะตรงเนี้ยขายดีมาก
ขายดีมาก อันนี้ X
เอาไปเล่นดนตรีก็ได้
แปดร้อยใช่
อืม
นะคะ
เนาะ
เช็ค
โอ้โหนี่
เช็คโหล
ใส่ขา
โอ้นี่เขา
test
ได้
ทางนู้นลูกค้าก็ลองไมค์กันด้วยเนาะ
ทดสอบ test
ใช่
โอ้
ทดสอบ
ค่ะ
เขาเขามาเอาเลยใช่ป่ะ
ทดสอบดีครับ
ชุดคาราโอเกะสั่งสั่งแล้วค่ะ
เช็คทดสอบ
อ๋อเขาลองไมค์
ชุดคาราโอเกะที่ร้านก็มี
อ๋อ
โหล test ทดสอบหนึ่ง
เยี่ยมเลย
มีหมด
สอง
มีครบ
จะเป็นห้องคาราโอเกะเอ่อชุด
สามสี่
ฮะ
คาราโอเกะเล่นแองเป็น
test ทดสอบสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
mix เป็น mix ร้านคาราโอเกะเป็น amp ร้านคาราโอเกะ เป็น Mixer มีอยู่ทุกอย่าง
มีหมดเลยโอ้โหเนี่ยแล้วไปดูทางไหนมีทางไหนอีกนี่
ทรงปาร์ตี้ทรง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 ปาร์ตี้ทรงปาร์ตี้อันนี้ก็
ปาร์ตี้ นี่ ฮะ
สิบสองนิ้วเบิ้ลของไอว่า
อันนี้ของไอว่า
ไอว่า
ตัวมันเริ่มเลยนะ
ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ
อันนี้คือใหญ่ใหญ่สุดของไอว่าเลยป่ะ
อันนี้ ใหญ่สุดแต่ไม่ใช่แพงสุด
ยังยัง
เพราะแพงสุดคือตัวนี้
อ๋ออันนี้คือคือราคาสูงสุดว่างั้นเถอะ
แต่เสียงเพราะมากโคตรเพราะ
ตัวนี้
เสียงนุ่มเพราะมาก
ฮะ ตัวนี้ใช่ป่ะ
ไม้เพราะ
แต่ตัวนี้คือตัวใหญ่จริง
อันนี้ก็ดีดีแต่
แต่ราคาไม่สูง
ราคาไม่ได้สูงมากราคาจับต้องได้
ฮะ ฮะ
เน้นเน้นขาแดน
อ่าตุบตับตุบตับ
ตุ้มตามตุ้มตาม ล็อกคาราโอเกะก็เพราะ แต่ตัวนี้มันละเอียดกว่า
นะ อันนี้อ๋ออันนี้เสียงเสียงดีชัดเจนละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
อ่า นะมีมีไฟเหมือนกัน
นะคะ มีไฟเหมือนกัน
เนาะ อ่าทางนู้น
อันนี้ตัวนี้มันเป็นตัวเปลี่ยนเสียงหนูเลยค่ะพี่
เมื่อกี้เพลงโปรดผมเลยเนี่ยเพลงของวงเนี่ย นะ โอ้ชอบมากเนี่ยเพลงเนี่ย เนี่ยเพลงโปรดผมเลยเนี่ย
<laughs>
นะ
พี่อย่าตกใจเสียงหนูนะเพราะเสียงหนูเนี่ยเป็นเป็นประเภทนี้นะ
อืม ฮะ อ่ะลองเสียงนะฮะเดี๋ยว อันนี้คือไมค์คุณ
มันแถมไม้ด้วย
ไมค์มันเกาะได้เลย
ใช่แต่ไม้มันโคตรดี
ฮะ วันนี้ผมพาชมนะฮะเพื่อเพื่อเป็นทางเลือกนะอันนี้ยังไม่ได้ลองเสียงเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมีคลิปลองเสียง
แต่อันนี้ให้ดูว่าเฮ้ยทำไมมันแพงแล้วทำไมมันอย่างนี้
นะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเสียงเพราะ
เหมือนสวยเลยอ่ะ
นะ
คือคือสวยเลยไม่ต้องมองหน้าอย่างเดียวนะคะ เสียงดีมากนะคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้เสียงหวาน
โอ้ นี่นะฮะ
อันนี้เอฟเฟกต์ไมค์นะคะ
โอ้เสียงดีจริงเนาะ
เสียงดี
เสียงดีมาก
ซึ่งตัวจริงเป็นเยี่ยงนี้ ตัวจริงเป็นอย่างนี้
อ่า ฮะ
เข้าไมค์ไปปุ๊บอุ้ยเพราะขึ้นมาอัตโนมัติเลย
โอ้เสียงอย่างเพราะเลยอ่ะ จริงๆจริงๆฮะจริง
ใช่ไหมคะ
ๆนี่นะฮะ อ่าลูกค้าโทรมานะฮะ ตามสบายนะอยากอยากรับโทรศัพท์ก็รับนะฮะสบายสบายนะ รับพูดออกไมค์เลยก็ได้
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราก็สบายสบายนะฮะ
สวัสดีค่ะเห็นไหมพี่ดูดิ
อืม
หนูไม่ได้ดัดนะ มันเป็นมันเองอัตโนมัติเลยนะคะ
นะฮะ อ่า นะ
สวัสดีค่ะ check one check two ทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบนะคะ ตัวนี้เจ๋งมากนะคะ
อ่าฮะเสียงเพราะเนาะ
Test test
เพราะ
อืม
test
เพราะที่มาวันนี้อยากให้มาผมอยากให้เป็นทางเลือกของลูกค้ามาดูเนาะถ้าใครมาเลือกได้เนี่ยรับรองมา
ค่ะ
แต่ถ้าต่างจังหวัดดูคลิปเนี่ยอาจจะดูคลิปแล้วเดี๋ยวลองเลือกดูเพราะว่ามีเยอะมากเนี่ยที่ผมพาเดินดูเนี่ย
ได้ มีเยอะ อ่ะอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมาลองอย่างเงี้ยได้
อันนี้ อันนี้
นะฮะ
อันนี้จะเป็นทรงเหมือนของที่พี่ซื้อ
อ่าของผมซื้อลูกนี้ตรงนู้น
ให้ลูก พี่ซื้อตัวสิบสองหรือสิบห้าไปเนี่ยแหละ
อ่า สิบอ่าสิบห้าใช่อันนี้สิบสอง
อ่าแต่อันนี้สิบนิ้วมาแล้ว
อ่าฮะ
อันเนี้ย อันเนี้ยข้างหลังก็จะแบบ แต่อันเนี้ยไม่มีแบต
เป็น active
เป็น active
อันนี้ไม่มีแบต
ไม่มีแบต แต่มีบลูทูธ
ฮะ อ่าอันนี้เน้นกลางแจ้ง
ใช่กลางแจ้งในบ้านก็ได้นะ
เนาะ
หรือใครที่ออกงานสัมมนา
ฮะ
อีเวนต์พูดภาคไมค์มันดี
ตัวเดียวหรือเป็นชุดเนี่ยเป็นคู่ ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวมันขายเป็นตัวหรือจะใช้เป็นคู่ก็ได้ไง
ตัวเดียว อ๋อเป็นคู่ก็ได้
อ่า
ได้
เหมือนกันเนี่ยพี่เห็นไหม
ฮะ
ใช้สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ในการต่อไมค์เลย
อ๋อ ก็คือต่อช่วงกัน
ใช่
อ๋อโอเค แต่แต่ว่าไม่มีแบตเนาะใส่ใส่ไมค์
ไม่มีไม่มี เพราะอันนี้กำลังเสียงจากไฟ
ไมค์ นะ อ่าอันนี้
ตั้งอย่างนี้
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยชุดหนึ่ง
ชุดนี้สี่สี่สี่พันเก้า
คู่ สี่พันเก้า
ใช่
โอเคเลย
อันนี้ดอกสิบนิ้ว
ฮะ
มีสิบนิ้ว
สิบสอง
มีสิบสองนิ้ว และมีสิบห้านิ้ว
สิบห้าโอ้
ตั้งมุมนี้ ใครจะทำเป็นแนวนอน
ฮะ ก็ได้
ได้ ใครจะทำเป็นมอนิเตอร์
ได้เหมือนกันอ๋อโอเค
นะคะ เป็นมอนิเตอร์ได้หมดเลย แล้วเสียงดี
ฮะ
เสียงดี เสียงไม่ป๋องแปงเลย เสียงเสียงดีดีเลย
อ่าโอเค มุนเขาก็ร้องเพราะนะใครเขาร้องเพลงวะน่ะ เออเขาร้องเพราะนั่นน่ะ
คาราโอเกะคาราโอเกะ
โอ้ อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยที่เขาร้องเนี่ย
อ่า ถ้า ถ้าเกิดลำโพงกับไมค์เนี่ย
เหรอ
เอ้ย ลำโพงกับดอกเนี่ย
อ่ะ
เก้า เก้าพันกว่าบาท
เหรออันนี้ชุดนี้เลยนะ
ใช่
ที่เขาร้องอยู่เนี่ยนะโอ้โห
แต่แต่ไมค์ต้องซื้อต่างหากนะ
อันนี้เขาเกาะเขาเกาะอันนั้นใช่ไหม
ฮะ
เขาเขาเกาะมือถือเขาคาราโอเกะ
ใช่ใช่ใช่ แต่อันเนี้ยพี่
โอ้ เสียงเพราะนะ
พี่ พี่เขาเลือกแอมคือแอมแบบหนักๆแอมดีๆ ที่เป็นแอมร้านคาราโอเกะที่ไม่ใช่แบบยกปิ้วบิวไม่ใช่อย่างนั้นนะแอมมันมีหลายเกรด
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
อันนี้แอมเกรดดี แอมคาราโอเกะโดยตรง
นี่นี่รวมไมค์แล้วเหรอเนี่ย
ยังยังยัง
ยัง
ไมค์ก็แล้วแต่เราเลือกพันกว่าบาทไม่ถึงพันพันกว่าบาทสองพันกว่า
อ๋อ
แล้วแต่เราเลือกเองเลย แต่เสียงเพลงต้องดีก่อน
อันนี้ยังไม่รวมไมค์
ใช่
ก็คือชุดเนี่ยที่เขาเปิดลองเปิดเนี่ยนะเขาลองเสียงโอ้เพราะนะ
ค่ะ เพราะเราเน้นของดีไง
เสียงดี เนาะ
เราเน้นของดี
อ่าร้องเพราะจนจนเสียงเหมือนของจริงจนติดลิขสิทธิ์เลยมั้งเนี่ย <laughs> ไปดูกันต่อ <laughs> มา
นะคะ ส่วนตัวนี้อ่ะ นี่นี่เนี่ยปาร์ตี้สองไมค์
โอ้นี่มีตั้งแต่สองพันกว่าบาทก็มีนะหกพันพันกว่าบาท
เนี่ยปาร์ตี้สองไมค์นี่สองไมค์นะ
สองไมค์
สวยนะ พี่ดูงานละเอียดเนี่ยไม่ใช่งานแบบกระป๋องกระแป๋งนะ
ส่วนใหญ่ที่คุณเลือกมาที่เนี่ยคุณจะเน้นเสียงไว้ก่อน
เน้นเสียง เน้นเสียงหนึ่งนุ่ม
เน้นเสียงเพราะๆนะ
ไมค์ต้องดี อันนี้ก็ยังขายดีเสมอต้นเสมอปลายอ่ะ อย่างตัวเนี้ยพี่
ก็มีคน
เสียงแต่แจ๋วนะ
อ่าฮะ
เสียงโคตรดีเบสโคตรนุ่มนะ
ของอ๋อของครับแคปเตอร์อ่าเคปล่า
Kevlar หนูขายแค่พันเก้าเก้าสิบ
อ่าฮะ
เสียงเสียงนุ่มแล้วเสียงดีนะ พกพาไปไหนมาไหนง่ายเลยนะ ทรงสวยด้วยนะ
อืม อันนี้ยี่ห้อเดียวกับ soundbar ป่ะเนี่ย
พี่เบียร์ขายของคนนึงค่ะ
นะ อันนี้ถูกนะถูกถูก
ยอดโดซาบา
soundbar ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหเออมีสมาชิกถาม soundbar มาเหมือนกันยังอยู่ไหม
มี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 
สองพันกว่าบาทเลยพวกนั้นน่ะ
มีมีมี
นะ เออ
ร้องเพลงได้อันนี้พี่สามารถพกพาไปเที่ยวไปทัวร์อะไรทุกมีไมค์หนึ่งตัว
นี่ได้หมด อันนี้มีไมค์ให้ด้วย อืมแสดงว่าทุกตัวนี้คุณมีไมค์ให้หมดเลยดิ
มี
เนี่ยไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
มีมีมี
มีไมค์หมดเลย
อันนี้เบสสุดยอด เดี๋ยวสักเชิญเดี๋ยวหนูเปิดเปิดให้ฟังเลย
โอ้โห ทุก
พี่เบียร์เปิดที
เนาะทุกตัวมีไมค์หมดเลย มาแล้ว
เดี๋ยวพี่คุยกันตอนหนูถ่ายคลิปอยู่พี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 ่คุยได้เลย
อ่าเอาเลยครับ <laughs> นะตามสบายเลยดูลูกค้าก่อนก็ได้นะ
นะคะ
สบายสบาย
ส่วน
นี่นะ แห่มาแล้วนะฮะทยอยมาแล้วครับ
เฮ้ยพี่ Microlab มีใครไม่รู้จักมั้ง
อ่า Microlab
ใครเป็นเด็ก เล่นคอมพิวเตอร์
ลำโพงคอม Microlab
ต้องรู้จัก Microlab
บ้านผมก็ยังใช้อยู่เลย Microlab
อ่าแต่ Microlab
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่เห็นตรงนี้มันเป็นเสียงแหลม
อ่า
อันนี้มันถูกอ่ากลางกลางอ้าวราคาหนูอ่ะอันนี้คือกลาง
อ่า
อ่าเบสกลาง
อ่า
แหลมอยู่ตรงนี้
แหลมอยู่นี่
อ่าเสียงโคตรดี
มีไมค์ให้ด้วย
มีไม้ด้วย
โอ้โหน่าลองทุกตัวเลยเว้ย
นะคะ
นะอ่าดูนะใครอยากได้เลยนะ
W King ที่ราคาจับต้องได้แล้วเสียงโคตรดีคือตัวนี้ค่ะพี่
อ่า นี่ตัวนี้อีก W King
พี เก้า Pro
ซึ่งสุดคราวที่แล้วผมก็ชุดนี้ไปชุดหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่
เนี่ยแถวเนี้ย
นะคะ
เสียงดียังยังใช้อยู่เลยนะทุกวันนี้
ใครที่ต้องการแบบไมค์ดังดังดังสนั่นบ้านดังสนั่นเมืองเลยแล้วแบบโคตรถูกหนูมาจัดโปร สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะพี่
นี่อ๋อราคา
พี่พี่เคยจำได้พี่ที่เคยมาจัดโปรอยู่แต่แต่อันนั้นมันดอกเล็ก
ใช่ใช่ ช่างดอกเล็ก อือหือตัวเล็กๆอันนี้ดอกใหญ่
อันนี้มันดอกใหญ่แล้ว ดอกใหญ่แล้วมันดังขึ้น
ไอตัวนู้นรู้สึกพันกว่าบาทใช่ไหม
ใช่แต่พอดอกใหญ่มัน สองพันเก้าร้อย เมื่อก่อนนี้หนูมาจัดโปร
อืม
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
โอเคมีไมค์อีก
มีไม้ให้
เอาเป็นว่าลำโพงที่อยู่ที่นี่มีไมค์ให้ทุกตัวมีมีอะไรไม่มีไมค์บ้างไหมเนี่ย
มีไม้ทุกตัวมีมีมีบางตัวไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไม่ใช่ไม้
อันนี้
ไอ้ทอสมาร์ทเนี่ยไม่ใช่ไม้
อ่ะอันนี้ไม่มีไมค์
อันนี้ฟังเพลง
บางตัวเองเนาะ
อันนี้ไอ้ว่า ตัวนี้เขาให้แต่ตัวเขาไม่ได้ให้ไม้แต่มีช่องเสียบไม้
อ๋อนี่ไอว่า อ๋ออันนี้ มีมีให้แต่ตัวด้วยอ๋อมีแต่มีช่องเสียบไมค์
ราคามันถูกไง นี่กันน้ำ
อ๋อ
นี่ช่องเสียบไม้
โอเค อ๋อนี่มันเป็นลำโพงกันน้ำเหรอ
อ่า ปุ๊บ
อ๋อถ้าเกิดมีฝาปิดนี้จะเป็นลำโพงกันน้ำ
ใช่มันจะไม่ให้มีอะไรเข้าเข้าเลยไง
ก็ถูกนะสองพันเก้าเองนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ โอเค
ส่วน ส่วนใครชอบแบบอีเวนต์พระเทศไม้ชัดๆ เอ็ม บี เอ ตัวนี้
อืม
ไม้ดังมีมีสายสะพายหิ้ว หิ้ว หิ้วให้นะคะ
อ่า นี่ฮะ นี่นี่ลองลองแล้วเมื่อกี้ที่เราถ่ายนะลองแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่ง
เจ๋งจริง หนูลองให้ได้หมดทุกตัวใครจะมาแล้วหนูมามาที่ร้านมาชมได้
อ่าเนี่ยเขาก็ลองกันนะฮะ
นะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลองเสียงนะเอาสักโอ้โหไม่รู้ว่าจะลองตัวไหนล่ะ
ได้เดี๋ยวหนูลองให้หมดได้ทุกตัวเลย
เอาไปว่าอยากขายตัวไหนก็ลองตัวนั้นแล้วกัน
ได้ได้เอาเอาตัวนี้จะจัดโปรนะพี่สิบสองนิ้วไม่เคยมีนะพันสี่เก้าสิบมีไมค์ลอยให้หนึ่งตัว
นะ นะ อ่า สิบสองนิ้วนะ
สิบสองนิ้วนะคะ
ไอ
พันสี่ร้อยเก้าสิบ
ไอรุ่นบุกเบิกนั้นหมดไปแล้ว
เฮ้ยมัน
พันเก้าร้อยเก้าสิบอะไรอย่างนั้นน่ะ
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ไอรุ่นบุกเบิกยังมีคนมาถามหาอยู่นะ
สองพันเก้าไม่มี
สองเออสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ รุ่นบุกเบิก นะ
บอดหมดผลิตไม่ได้แล้ว
นะ ก็คือเป็นพวกนี้สิบสองนิ้วแทน
ใช่แต่ถ้าเกิดไอตัวที่ ตัวนี้มีไมลอยมาจัดโปรพันสามเก้าสิบนะคะ
อ่า
มีไมลอยมีหูลาก
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
นี่นี่อีตัวที่แบบถล่มทลายคือตัวนี้พี่
นี่ฮอตล็อก ที่เป็นลำโพงไอ้ดอก
ดอกสิบสองนิ้วแต่ไว้แม่เหล็กสิบห้านิ้ว
สิบห้า ใช่ไหม แล้วก็ดอกอะไรนะที่เป็นดอกขาวๆอะไรเป็นอะไรนะ
รุ่นนี้แหละแต่มันตอนนั้นรุ่นดอกขาวมันมันมันไม่มีแล้วตอนนั้นไม่ได้ทาดอกนั้นอาจจะเป็นเป็นดอกดอกสีนี้แต่รุ่นแต่รุ่นเดียวกัน
รุ่นนี้ ไม่มีละ ดอกเป็นอย่างนี้แล้วนะ อ่าขายดีมากนะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ราคาเดิมเลยนี่สี่พันเก้า
ราคาเคยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแล้วก็ปรับขึ้นเป็น
อ่า
ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ
อ่า
แล้วก็หนูมาปรับให้อีก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้ขายดีมากนะตอนนั้นนะตอนนั้นสุดยอดเลย
ขายดีมากแล้วเสียงดีมากเบสสะเทือนน้ำสะเทือนบกเลย
เดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวได้ลอง
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคน่าจะ ก็เยอะนะ มิกก็มีนะที่นี่มีมิกมี
มีหมดทุกอย่างค่ะ
หนุนลูกใหญ่ๆลำโพง
แล้วก็ไอ้ตู้คู่ตู้คู่พี่สังเกตไหมหนูจะเอาแต่เนี้ยหูแรงแบบเมื่อกี้ร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อไปจัด
อืม
แบบงบงบไม่ถึงหมื่น
ฮะ ไอ้พวกนี้นะ
จัดได้เลยเพราะมันเป็นหน้ามิกพี่แต่หนูเอาหนูอีกอีกทาง
อ๋อพวกนี้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า
ใช่